ตามมาตามมา
แค่เตรียมใจนะ แต่มาพอ เดี๋ยวร้อยกี่รอบก็ใครกัน
กระทบนักร้อง ท่านแรกนะครับนี่ ขอเรียนเชิญนะครับผม นักร้องผู้นี้ นะ ต้องฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจมิตรรักแฟนเพลงด้วยครับวันนี้เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติกับ พี่แอลยอดรักสมัครใจของเราด้วยนะครับ
เอากลับ กับข้าวกับข้าวดิ เอากลับข้าวกับข้าว
ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณ จากแฟนเพลง ผมแปลมชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อย ไป ขอดวงวิญญาณของพี่แอลยอดรักสลักใจ จง สู่สุคติในสัมปรายภพและเป็น ขวัญใจของแฟนเพลงตลอดไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพล แม้ผืนดินกลบหน้ายอดรักสลักใจจะไม่มีแฟนเพลง ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดัง กว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวาสถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่าน เถิดนา ขอ จงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืม แฟน เพลง
ลืมเมื่อกี้ลืมเปิดตัวโอ้โหเบอร์ลืมเปิดตัวนักร้อง
เปิดตัว มือกลองหนึ่งเดียวครับ ในยุค เผลอใจรักครับเผลอใจรัก ขออนุญาตครับนะ ก็วันนี้หลังจากทำบุญบวงสรวง ดวงวิญญาณพี่แอลยอดรักสลักใจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการ รีแลกซ์บันเทิงนะครับท่านที่รับประทานอาหารหรือว่าเดินไปเดินมานะครับตอนนี้ก็มีทั้งมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็ ญาติโยมทั้งหลาย
บอกขอชุดชัยภูมิเดินทางปลอดภัยมาจากชัยภูมิ
อ๋อจากชัยภูมิเดินทางมาแล้วนะครับมาถึง
กลับกลับกลับก็เดินทางกลับตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อเดินทางกลับแล้วเสร็จเรียบร้อยเสร็จงานแล้วนะครับเดินทางขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับนะมีโชคมีชัยด้วยกันถูกหวยร่ำรวยกันไปด้วยนะฮะเมื่อเช้านี้แม่ค้าลอตเตอรี่ยิ้มเลยนะฮะได้กลับบ้านไวไม่ต้องหิ้วต้องแบกแล้ว <laughs> ฟังกันต่อครับบทเพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจเราจะสืบสานกันต่อไปนะครับขอบคุณดรอเนกพันธุรักษ์นะครับมาดูแล ศิลปินต่างๆนะครับแล้วก็นักร้องที่ประกวดเมื่อคืนนี้นะครับได้เข้าค่ายไปหลายท่านรวมทั้ง ผมด้วยนะฮะเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองนะครับวันนี้มอบตัวเป็นศิษย์แล้วนะครับแต่จริงๆเป็นศิษย์มานานแล้วนะฮะทั้งทางตลกแล้วก็แต่งเพลงขอบคุณมากครับ ฟังซะเลยครับ เลินพรมแดนอ่ะไม่อ๋อไม่ใช่คนละงานครับไม่ ยอดรักนะฮะหรือจะ รู้จักเพลงเพลินซะแล้วเออแต่พี่แอลก็เคยร้องหนาวนี้อยากมีคู่กอดมีไหม พี่แอลอะ หนาวนี้อยากมีคู่กอด นั่นแหละพี่แอลเข้ามาขับร้องใหม่ดนตรีทันสมัยกว่าเดิม อันเก่าเป็นของเพลินพรมแดนก็เพลงนี้ถือว่ารำลึกพี่เพลินไปด้วยแล้วก็พี่แอลไปด้วยนะครับ หนาวนี้อยากมีคู่กอด อ่าคนกอดครับใช่ หนาวนี้หรือดีพี่สั่นสะท้านเจ้าหนาวไหมน้องครานอย่าทรมานคนหนาวอยู่เลยพี่มันหนาวหัวใจ ด้วยอย่างไรผู้เชยโอ้หนาวนี้นี่เอ่ยจะได้เชยชิดใคร หนาวนี้ไม่มีคู่เรียงเคียงมอนสั่นสถานยามนอนไม่มีมอนเคียงไม่เหมือนคู่ใจ โอ้ลมหนาวพัดเชยโบกโบยเย็นหรือไทยพี่คลำครวญคิดไป จะได้ใครแนบนอนหน้าหนาวถ้ามีสาวกอดมีเธอพร่ำพรอดก็คงทายทอด แต่หนาวนี้ไม่มีคู่กอดนอนชมบางอ่อน เจ้าไม่หนาวหรือไร หนาวนี้ถึงพี่จะมีไฟสุมแต่ใจแสนจะกลุ้มด้วยความรักลุ่มพาหนาวจับใจ เจ้าอย่าทรมานให้พี่นั้นหนาวตายถ้าได้เธอแนบกายพี่ก็คงไม่ หนาว ขอบคุณมากครับนะบทเพลงของเพลินพรมแดนมาสู่ยอดรักสลักใจครับหนาวนี้อยากมีคู่ตอนนี้ก็ยังไม่มี โสดอย่างเดียวเลย หน้าหนาวถ้ามีสาวกอดมีเธอพร่ำพรอดก็คงทายทอด แต่หนาวนี้ไม่มีคู่กอดนอนชมบางอ่อนเจ้าไม่หนาวหรือไร หนาวนี้ถึงพี่จะมีไฟสุมแต่ใจแสนจะกลุ้มด้วยความรักลุ่มถ้าหนาวจับใจเจ้าอย่าทรมานให้พี่นั้นหนาวตายถ้าได้เธอแน่กายพี่ก็คงไม่ หนาว ขอบคุณมากครับอ้าวฟังเพลงจากนักร้องกันต่อไปครับ